สวัสดีครับทุกคนผมก๊อตนะครับวันนี้ก็พามาดูนะครับอีกหนึ่งไซต์งานนะอีกหนึ่งไซต์งาน ของปั๊ม750 วัตต์นะครับใช้3แผง นะครับ3แผง ครับปั๊มตัวนี้เป็น handuro นะครับ เป็น handuro อันนี้ติดไว้นานแล้วแหละครับแต่ก็ แวะเข้ามาดู นะครับเข้ามาดู แล้วก็พามาดูรีวิวอันนี้ยังไม่ได้ทำรีวิวเลยนะครับติดมาประมาณ2เดือน3เดือนแล้วแหละ นะครับอันนี้เป็น handuro นะครับ750 วัตต์ใช้3แผง นะครับแผงเป็นของจินโกะ นะครับจินโกะ415 วัตต์นะครับจำนวน3แผง mono 9 busbar นะครับตอนนี้โวลต์อยู่ที่105โวลต์นะครับ105โวลต์รอบอยู่ที่ 2,900 นะครับ 2,900 แอมป์อยู่ที่ 7.5 แอมป์นะครับวัตต์อยู่ที่791 วัตต์ นะครับก็ทำงานยังไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับวันนี้ก็แดด ค่อนข้างที่จะสลัวนิดนึงไม่ค่อยเคลียร์ นะครับความเข้มแสงยังไม่ค่อยได้ นะครับก็เลยทำงานยังไม่เต็มที่นะครับทำงานยังไม่เต็มที่น้ำออกประมาณไหนครับก็อยู่ประมาณนี้อันนี้ปั๊มออกนิ้วครึ่ง นะครับ นิ้วครึ่งแบบนี้ นะยังเต็มท่ออยู่นะครับแต่ว่ายังไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่ นะ อันนี้ให้ดูน้ำ นะครับ แบบนี้เลย นะครับยังไหลแจ๋วอยู่นะครับนี่ก็ปล่อยลง ใส่อ้อยนะอันนี้เป็นอีกงานหนึ่ง นะครับโครงสร้างแผง นะครับแบบนี้เลยนะครับ ก็อาศัยว่าทำงาน ทำการล้างได้ง่ายนะครับเห็นไหม แบบนี้ล้างได้ง่าย นะครับก็โครงสร้างแข็งแรงครับ โยกไม่เป็นไร นะโยกไม่เป็นไรโอเคแข็งแรงดี นะครับเดินท่อกราวอะไรเรียบร้อย นะครับ วันนี้ก็เลยมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นะครับว่าติดตั้งไปแล้วเป็นยังไงบ้างหลังจาก3เดือนนะครับยังแรงๆได้ปกติบ่อนี้น้ำน้อยนะครับน้ำจับอยู่ที่ระดับน้ำอยู่ที่17เมตร7เมตรผมยื่นลงไป ทั้งหมด40เมตรนะครับ40เมตรก็ ยังพอไหลได้ประมาณนี้นะครับแดดก็ไม่ค่อย ดีเท่าไหร่นะครับมีหุบมี พุ่งบ้างนะครับนะ มีมาเรื่อยๆอยู่ นะครับก็ไม่ถือว่าแรงเท่าไหร่ครับอันนี้ดูข้างในอีกครั้งนะครับเป็นระบบกราว ครับ นี่ติดประมาณ ตัวนี้ราคาอยู่ที่35,000 บาทนะครับ35,000 บาท นะครับเป็นโครงสร้างเหล็กทั้งหมดเลยนะ ใช้2เสาก็พอครับนะเสาเพราะว่าผมใช้เป็น3x3 นะครับหนานะครับอันนี้ดูการเก็บการเชื่อมนะ เห็นไหม ครับการเชื่อมแข็งแรงดีครับไม่มีปัญหาแน่นอน ครับรับประกัน1 ปีเต็มนะครับใช้งานง่าย นะ โอเค มาดู ด้านหน้านะครับด้านหน้าของเซลล์ นะครับเป็น mono half cell นะครับ9 busbar ดูตรงไหนนะครับตรงนี้ครับนับไป9 busbar นะครับ mono half cell ครับ mono half cell ครึ่งหนึ่ง อยู่ตรงนี้นะครับ half cell เปรียบเสมือนแผ่นโซลาร์เซลล์6แผ่นนะครับถ้าสมมติว่าเราบังตรงนี้ก็ drop ไม่ค่อยเยอะนะก็ drop ไม่ค่อยเยอะอันนี้ร้อนนะ <laughs> ก็ drop ไม่ค่อยเยอะก็ยังทำงานได้อยู่ก็เหมือนกับเปรียบเสมือน5ทำงาน5แผ่น นะครับแต่ถ้าเป็น full cell ปุ๊บปิดแผ่นหนึ่งตรงนี้ก็คือปิดไปทั้งหมดเลยเหลือแค่2แผ่นพูดได้ง่าย อันนี้มันก็จะเป็นการที่เหมาะสำหรับอยู่ในร่มนะครับอันนี้ลูกค้า แต่ก่อนมีป่านะครับเป็นต้นไม้นะครับลูกค้าเคลียร์ออกหมดเลย นะถือว่าแจ๋วเลยทำงานได้ดีตอนเช้าก็มาทางฝั่งนี้นะครับทำงานตอนเย็นก็ตกฝั่งนี้นะครับไม่มีอะไรบังทำงานได้ต่อเนื่องนะครับ โอเคครับสำหรับบ่อนี้ครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง35,000 บาทนะครับรับประกัน1 ปีเต็ม นะ สามารถ ติดต่อสอบถามได้ครับ ติดต่อสอบถามได้ต้องการรุ่นไหนนะครับคุยกันหน้างานอีกทีนึง ถ้าใครไม่สะดวก ให้ไม่ใช่สิถ้าใครต้องการจะติดตั้งเองนะครับไม่สะดวกให้ผมไปติดตั้งให้อย่างเงี้ยแบบอยากติดตั้งเองพอมีความรู้อยู่บ้าง ก็สามารถสั่งผมได้ผมจัดส่งให้ประกอบชุดให้ รับประกันให้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับไม่มีปัญหา ตรงนี้นะ ก็สามารถมาดูได้คุยกันได้นะครับ สนใจสอบถามได้ที่ 0828682485 ครับ 0828682485 ช่างก๊อตโซลาร์เซลล์นะครับที่อุดรนะ จังหวัดใกล้เคียงก็รับติดตั้งเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ